บูธแรกนะครับกับบูธ Fujifilm นะครับซึ่งบอกเลยว่าบูธ Fujifilm รอบนี้นะครับเขาขนขบวนของใหม่พร้อมโปรโมชั่นเด็ดและแรงในงาน ZoomCamera Fair 22 โดยเฉพาะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า Fujifilm รอบนี้เขาขนขบวนของใหญ่มาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง X Half นะครับกล้อง half film ตัวจิ๋วหริวนะครับมาในราคาเพียง 24,690 กว่าบาทเท่านั้นเองและอย่างตัวที่ 2 นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับกับ XM5 นะครับกล้อง street ตัวจิ๋ว อีกตัวหนึ่งนะครับที่ปกตินะครับ 33,990 นะครับเหลือเพียง 32,291 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาที่บูธ Fujifilm ได้เลยนะครับสำหรับกล้องสุดคลาสสิกที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ X100 VI ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดจองก็คือถล่มทลายสุดๆในงานนะครับ ก็มีมาแล้วอยู่ที่ นี่เลย 59,900 นะครับลดเหลือเพียง 56,000 เท่านั้น และสำหรับกล้อง Viewfinder สุดคลาสสิกของเรานะครับ XE5 ก็มาในงานนี้ด้วยนะจะมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นแรงอะไรสามารถเข้ามาถามพี่ๆพนักงานได้นะครับ นี่แล้วมาดูตัวพี่ใหญ่ของเรานะครับสำหรับตัว GFX 100 RF นะครับกล้อง Medium Format รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Fujifilm นะครับใครอยากจะเข้ามาลองเข้ามาสัมผัส เข้ามาลองถ่ายสามารถเข้ามาหาพี่ๆที่หน้าร้านได้เลยนะครับนี่และอย่างที่นนท์บอกไปนะครับที่บูธฟูจิไม่ใช่ขนขบวนของใหม่มาอย่างเดียวนะครับ ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆที่รอให้คุณมาเลือกซื้อเลือกช็อปกันอยู่นะครับลดสูงสุดถึง 13,000 บาท พร้อมของแถมอีกเพียบเลยนะครับที่บูธ Fujifilm ของเราครับ